อ่า สวัสดีวัยรุ่น วันนี้อยู่กับผม Bang Lee สายยก ลองกล้องใหม่นะพอดีไปไปยืมกล้องที่เพื่อนนะ เพราะว่าของผมเนี่ยไปแล้วดับแล้ว กล้องเสียก็เลยต้องไปยืมของเพื่อนก่อนนะเขาไม่ทำ YouTube แล้วก็เลย เอามาใช้หน่อย เดี๋ยวมีตังค์ค่อยคืนนะ ถ้ามีตังค์เดี๋ยวค่อยคืน ตอนนี้ก็ใช้เป็น GoPro หกนะ อืม GoPro หก เอาไว้แก้ขัดไปก่อนนะ
Okay.
อู้ เออ ไม่รู้จะวนแถวไหนดีก็เลยไปเรื่อยๆดีกว่า
Okay.
แอน เมื่อประมาณสองสองสามวันที่แล้วก็ผมก็ตกใจนะ ตื่นเช้ามาเจอเหตุการณ์แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นน่ะอ่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยกับพี่เขา ผมก็เสียใจด้วยนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ พี่เกมนะ ได้ประสบอุบัติเหตุ ขอแสดงความเสียใจทางครอบครัวพี่เกมนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออก ไปถ่ายเท่าไหร่นะเพราะว่า หนึ่งเลยไม่มีตังค์จะออกไป ออกไปเที่ยวไกลๆไม่มีตังค์ <laughs> พูดตรงๆว่าไม่มีตังค์ สอง อากาศมันร้อนด้วยเวลาจะไปเที่ยวกัน พอตกกลางคืนเนี่ยโอ้อย่างหนาวเลย ก็เลยอ่าอยู่แต่บ้าน แล้วก็ทำงานด้วย โอ้ย เออ เดี๋ยวจะไปวนแถวไหนดีวะ ขอคิดก่อนนะ <laughs> ช่วงนี้น้ำมันก็แพง แต่ว่าก็ยังดีที่เอาที่ได้ขับเวฟไง เออ มันโชคดีนิดตรงนี้แหละ วันที่สิบสามน่าจะไม่ไปนะสนาม เพราะว่างบไม่มี ไกลด้วยนะ ถ้ากลับไปอ่ะโอ้ไม่ไหวแล้ว เมื่อก่อนนะมีไฟอยู่นะว่าจะไปสนามไปตลอดเลยโตขึ้นนิดนึงเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากไปละ อยากมีแบบว่าแบบขึ้นรถยนต์ไป วันนี้ก็ดิ้นรนกันต่อไปนะครับ หวังว่าหน้าปีนี้น่าจะดีขึ้นนะ เออ Let's go ส่วนตัวเฮ้ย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 นั่นเบนซ์นี่ว่าเฮ้ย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  เฮ้ยเกือบแล้ว ตอนนี้ก็ย้ายมาทำช่องใหม่นะเป็นช่อง สานต่อจากรุ่นพี่ผมนะซึ่งเป็นคนที่ ให้ยืมกล้องนี่แหละเออเขาบอกว่าเขาเลิกแล้วไม่อยากทำแล้ว เขาแต่งงานนะใกล้จะมีลูกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะต้องทำใหม่นะไอไอเครื่องตัวรถเนี้ยเว็บเนี้ยต้องทำใหม่นะ หนึ่งเลยมันไม่แรง ท้ายมันตื้อๆเพราะว่ามันใช้วาล์วเดิมไง ขยับวาล์วแล้วก็ คว้านลูกสูบใหม่ เอาให้ฟิตๆเลยก็ชุดคลัตช์เนี่ย ทำไม่หมดนะชุดคลัตช์ ต้องใหม่ให้หมดใหม่เอี่ยมเลย โอ้โหรถเบนซ์ แต่กูไม่กล้าแซงว่ะ โอเคถึงเวลาเราแซงอะ โอ้โหน้ำมันหนาจัด อันนี้ใช้โหมดสองนะ ถ้าโหมดหนึ่งนี่ ขับเบาๆไม่ได้เลยเพราะว่ามันสะดุดสะดุดยังไงไม่รู้ ผมทำล็อกรอบออกตัว เอาไว้เท่ๆ โอ้โหร้อนชิบหาย โอ้ผู้สาววะ ผู้สาวใส่ละโซ่ <laughs> เอ้ย ไม่รู้จะวนแถวไหนดีวะเออเดี๋ยวเข้าไปในเมืองระสอดีกว่า วนเรื่อยๆนะวนเรื่อยๆทริปวันที่ยี่สิบนี่ก็น่าจะไม่ไปเพราะว่าตรง วันที่ทำงานนะ อดเลย บางทีก็เสียดาย <laughs> ที่ไม่ได้ไปมันมันก็ไม่มีคลิปจะลงเนาะอืม พูดไว้ก่อน เดี๋ยวไปลองทาง ทางเดิมนะ ที่ เราได้ไปกันทุกคลิปเลยไปลองรถ ไปวนด้วยเออไปแถวๆนั้นแหละ ผมออกมาเนี่ยมาถ่ายคลิปเนี่ยประมาณเที่ยงนะเที่ยง เที่ยงสิบห้ามั้ง อากาศร้อนๆเลย โอ้โหหมดสองเนี่ยโอ้บิดไม่ค่อยขึ้นเลย หนาเตอะเลยรู้สึกว่าท้ายมันหนานะ เออ แต่มันหนานิดนึง เดี๋ยว เปลี่ยนไปหมดโหมดหนึ่งดีกว่า สวิตช์เนี่ยที่ผมทำเนี่ยดู สวิตช์ <laughs> ไม่ไหว เออ เออ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าโอไมครอนมันมาแล้วมันมาอีกแล้วมาทุกปีเลย ไม่ไหวว่ะ มันมาทุกปี โอ้ยอ่ะ ขึ้นเขาขึ้นเขา เดี๋ยวพอถึงทางที่ไม่มีบ้านคนอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไปหมดหนึ่งนะ อ่า ถ้าพูดแบบไม่คล่องเท่าไหร่นะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าผมอยู่สองจังหวัดสำเนียงสองจังหวัดพุทธไทย เออสำเนียงสองจังหวัดพุทธไทย อ่า เออไปทหารไปเออนั่นแหละดีแล้ว โอ้โหถนน อะเฮือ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  เออ เออน้ำมันน้ำมันเครื่องก็ยังไม่ได้เปลี่ยนโอ้ยตายแล้ว ตอนนี้ยังใช้ของอะไรวะเอนดู อะไรวะ เอนดูโรอะไรไม่รู้ ไอ้น้ำมันสีน้ำเงินน่ะเออน้ำน้ำเงินฟ้าฟ้าอะไรไม่รู้ โอ้โห คันนี้ปัญหาเยอะจริงนะ ไอ้ลูกปืนล้อหน้ามันแตกแล้ว มันโยกแล้วนิดนึงล้อก็เลยไม่เลื่อนแต่ข้างหลังเนี่ยมันเลื่อนอยู่ ก็ซิ่งเลยนะ เออ โอ้โห สุดจัด โอ้ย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  แอนงงงงงง เอาเอาแบกกล้องลืมชาร์จด้วยเอาชิบหายแล้ว น่าจะไม่หมดมั้งเพราะว่า ผมออกมาแบตเหลือประมาณหกสิบหกสิบเจ็ดหกสิบหกสิบหกประมาณเนี้ย หกสิบเจ็ดหกสิบหก ออกไปทางที่เราไปลองรถกัน ไอ้ทางนั้นแหละดีแล้ว มันค่อยมีบันคนด้วยก็มันตรงด้วย แถวทางจังหวัดเนี่ยถ้า ถ้า ใส่หมวกกันน็อกเล่นในเมืองแล้วก็ในหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าแปลกเลย มันแปลกนะในในในอำเภอเช่นอย่างเงี้ยในอำเภอก็ในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ก็มันดูแปลกอ่ะเออชาวบ้าน ชาวบ้านมันดูแปลกอ่ะ ว่า คนเขาไม่ค่อยใส่กันนะหมวกกันน็อก ถ้าใส่ไปก็คิดว่าบ้าแหละเออ บางทีคนก็ไหลนะ คนไหลคนไหล โอ้ดูเกียร์สาม ต้องให้รอบมันมานิดนึง ทางเดิมเลยสักหน่อยหมดสอง โอ้ ยถนนไม่ดี ไม่ไหวไม่ไหวเปลี่ยนโหมดดีกว่า ยังไม่มีคนเว้ยโอเคเดี๋ยวจอดป้ายหน้าเลย เออ โอเคน่าจะไม่มีคนแถวนี้เนาะโอเคไม่มีคนเดี๋ยว เปลี่ยนโหมดดีกว่า อันนี้ก็โยกโยกแล้วนี่นี่โหมดมันรวม โอ้กินน้ำมัน เอาตัวออกตัว โอ้โห รู้สึกได้เลยว่าแรง โอ้โหคลัตช์ไม่ไหว อ๋อไปแล้วไปแล้ว เอา ไปแล้ว อันนี้จะจะเจอสิบสามสามสองนะ ก็ลงตัวประมาณสิบสามเอ้สิบสี่สามสี่ หมดไม่หนึ่งหมดไม่หนึ่ง วันนี้ต้องใช้ทางยาวๆ แต่หมดหนึ่งเนี่ยโอ้โหน้ำมันสดอย่างเดียว โอ้โหเปลี่ยนดีกว่า ไอ้เหี้ยหมดหนึ่งกินน้ำมันชิบหายเอาไว้แข่งหรือไม่ก็ดังโล เอาไว้ดันอย่างเดียวอะเออ เอาไว้ดัน โอเคเดี๋ยวก็กลับบ้านนะ มัน มันวนเวียนเฉยๆเนาะ ช่องใหม่ช่อง Bang Lee สายยก เอ็กซ์ สอง ส่วนช่องแรกนั้นเอาไว้เป็นช่องทำรองเลยว่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้ใกล้จะได้รายได้แล้ว นิดเดียว นี่ก็ สู้ๆบอกตัวเอง อ๋อเดี๋ยววนใหม่เหรอ โอเค กลับบ้านนะ เฮ้ย <laughs> อ้าวไม่เป็นไรสายตรวจ <laughs> ตกใจเลยโอ้ โอ้โห รถแรงกลายเป็นรถเต่าไปเลย ไม่กล้าแซงโอ้ย ไม่มีด่านไหม เออมันไอจะเลี้ยวไม่เลี้ยวอะเลี้ยวดิ จะแซงก็กลัวอืมช่างแม่งเถอะ แซงดีกว่า Let's go โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย Let's go.